ผมชื่อทัศพงศ์กุลอุปหาสนะครับ อายุตอนนี้ก็52นะครับ อาชีพ หลักๆเลยก็ขับรถตู้ทำทัวร์รถตู้ป้ายเหลืองไม่ประจำทางนะครับ เป็นคน นครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับ ก็มาทำงานอยู่ในกรุงเทพเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่า รายได้ส่วนใหญ่ของเราก็จะมาจากการทำงานในกรุงเทพทุกวันนี้ ทำอาชีพที่ว่าทำทัวร์เนี่ย ตอนนี้คือไม่มีเลยตั้งแต่โควิดรอบแรกเลยครับ มีผลกระทบยังไง ก็กระทบตั้งแต่รอบแรกเลยครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ทำทัวร์นะครับ ทัวร์ส่วนใหญ่เป็นทัวร์ต่างชาติ แล้วก็ชาติที่ ของผมทำจริงๆก็คือประเทศจีนนะครับ ผลกระทบรอบแรกก็ตั้งแต่นู่นมาเลยจนรอบ2รอบ3ก็งานผมก็ไม่เคยกลับมาเลยนะครับ ตอนที่ผมทำทัวร์ถามว่ามีรายได้ดีไหมก็ถือว่าดีนะครับ เลี้ยงชีพได้ เลี้ยงครอบครัวได้ สามารถมีเงินเก็บ สามารถขยายกิจการ หมายถึงว่า จากที่ผมไม่เคยมีรถตู้เลยนะครับ ผมก็ได้มาซื้อรถตู้นะครับ จนคันที่1คันที่2คันที่3นะครับ จน แบบว่า มองว่าผมน่าจะอยู่ได้ในสังคมนี้ โดยการทำงานทำทัวร์เนี่ยน่าจะอยู่ได้ แล้วก็น่าจะเลี้ยงครอบครัวได้ ดูแลครอบครัวดูแลทุกคนในครอบครัวหรือว่าดูแลเรื่องการเงินการทองเนี่ยทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องมีหนี้ ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครก็ได้นะครับ เพราะว่าการทำงานผมมันค่อนข้างจะถือว่าทำงานได้ดีเพราะปรับตัวยังไงเหรอครับ ก็ ไม่คาดคิดว่าโลกนี้มันจะทำให้ งานของเราเนี่ยกระทบมากถึงขนาดนี้ คิดแค่ว่ามันก็คงผ่านไปนะครับ ไม่คิดว่ามันจะยาวนานถึงขนาดนี้ ก็เลย ส่วนหนึ่งก็คือเราต้องพยุงในครอบครัวของเราก็ด้วยการที่ว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่ หรือว่ามีทรัพย์สินอะไรต่างๆเนี่ย เราต้องพยุงเรื่องรถไว้ก่อน เพราะว่ามันเป็นสิ่งของที่เราต้อง ทำมาหาเลี้ยงชีพนะครับ บอกตรงๆว่าเราก็ต้องพยุงค่างวดค่าอะไรต่างๆ แต่มันกระทบมากขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งว่างานเราไม่มี เราต้องได้ไปกักตัวนะครับ รอบแรก เสร็จแล้วปุ๊บมีการพักชำระหนี้นะครับ แต่ก็พักเสร็จแล้วปุ๊บก็ยังไม่ดีขึ้น เพราะว่างานทัวร์เราไม่กลับมาเลย สุดท้ายรถเราก็ต้องคืนเขา ปัจจุบันนี้ก็ งวดรถก็ไม่ได้ส่งเลย เหลืออยู่ที่ว่ารถตู้เหลืออยู่คันหนึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้ส่งงวดเลย แต่ คันนี้จะซื้อต่อมาจากเจ้าของเขาเจ้าของเขาก็บอกว่าเอาไว้ก่อน เพราะว่า เข้าใจในสถานการณ์นะครับ เรื่องรถเหรอครับ บริหารจัดการยังไงใช่ไหม โอเคนะครับ ก็นั่นแหละครับ พยุงไว้นะครับ มีคันหนึ่งที่ซื้อต่อเข้ามาแต่มันเป็นระบบของไฟแนนซ์นะครับเขาก็พักชำระหนี้ให้6เดือน แต่พอหลังจากครบ6เดือนแล้วปุ๊บเราก็ยังไม่มีรายได้เข้ามาก็ต้องคันนี้ก็ต้องเหมือนกับว่า ให้เพื่อนไปส่งต่อ ยกให้เพื่อนไปส่งต่อนะครับ แล้วรถตู้อีก2คันนะครับ มีคันหนึ่งที่ต้องส่งคืนเขานะครับ เพราะว่าเขาไม่เหมือนกับว่าไม่อนุโลมต้องการให้เราจ่ายค่างวด เราไม่มีก็ต้องยอมคืนเขา มีอยู่อีกคันหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้นะครับ ซื้อต่อเขามาที่ว่า เจ้าของรถอ่ะ บอกว่าจะให้โอกาสเราจนกว่างานจะกลับมาค่อยมาว่ากันเรื่องค่างวดค่าอะไรต่างๆ ก็รถตู้ก็ยังเหลืออยู่คันหนึ่งนะปัจจุบันนี้ อ๋อลืมบอกไปว่าแท็กซี่เนี่ยที่เคยทำตั้งแต่ที่แรกเลยที่ซื้อมาตั้งแต่ที่แรกเลยเนี่ยก็ยังอยู่อีกคันหนึ่งแต่ค่างวดก็ยังไม่หมดเหมือนกัน เจ้าของรถส่วนของเรื่องรถแท็กซี่นะครับ ที่ผมเคยขับตั้งแต่เช่ามาจนเจ้าของรถเขาให้ผมผ่อน นะครับ ก็เหลืออยู่ยอดอยู่ 50,000 กว่าบาทณตอนนี้ นะครับ ก็ยังไม่ได้ เอาคืนหรือว่าไม่ได้ส่งงวดมาเป็นปีเหมือนกัน อันนี้ก็ด้วยความกรุณาของเจ้าของรถแท็กซี่คันนี้ นะครับ ซึ่งเขาก็เข้าใจเขาก็ทำทัวร์ระบบเดียวกันเขาก็รู้ว่า เราหาเงินไม่ได้เขาก็ไม่เคยมาทวงมาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นปีแล้วจริงๆครับรถคันนี้ที่ยังไม่ได้ส่งงวดมา แล้วก็ยอดที่เหลือ 50,000 กว่าบาทที่ยังไม่ได้ปิดเนี่ยเขาก็ไม่เคยทวงมาเลยนี่ครับ นี่ก็เป็นความที่ว่าดีแล้วก็มีน้ำใจของเจ้าของรถ ส่วนเรื่อง บ้านนะครับ หรือว่าที่อยู่อาศัยนะครับ เมื่อก่อนก็เช่าอยู่ที่เอื้ออาทรบึงกลุ่มนะครับ ซึ่งเราก็ ก่อนหน้านี้เราจะส่งตรงประจำเพราะว่าอย่างที่บอกครับรายได้เลี้ยงชีพของเราเนี่ยสามารถเคลียร์ได้ ในชีวิตประจำวันเนี่ยได้หมดทุกอย่างเลย ตรงเวลาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นค่าโทรศัพท์ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าอะไรต่างๆ นี่คือตรงเป๊ะทุกงวดทุกวันนะครับ ทุกครั้ง รายได้เราจะพอมีแล้วจนเหลือที่จะพอที่จะสะสมเก็บไว้ที่จะไปชำระหนี้ที่เคยมีอยู่ก่อนหน้านี้ แล้วก็พอมาถึงรอบนี้ปุ๊บนี่ เจ้าของบ้านนี้คือเคยคุยกันไว้ว่า <coughs> บ้านหลังเนี้ยเราจะบ้านเอื้ออาทรหลังเนี้ยเราจะซื้อนะครับก็เคยคุยกันไว้ตกลงกันไว้เรียบร้อยแล้วแต่บังเอิญว่ามันยังค้างงวดรถอยู่ พอมาถึงรอบนี้ปุ๊บ เจ้าของบ้านเขาเนี่ยจริงๆเขาต้องการอยากขายมากกว่าให้เช่าเขาก็เลยมาขอบ้านคืนเพื่อที่จะไปขาย นะครับปัจจุบันนี้เขาก็ขอคืนไปแล้ว ก็เลยจำเป็นต้องได้ย้ายที่อยู่นะครับ มาถึงปัจจุบันนี้เรื่องบ้านหลังนี้เหรอครับ ก็ได้อานิสงส์จาก เพื่อนๆนะครับหรือว่า หลายคนครับ คนนู้นนิดคนนี้หน่อย หลายๆอย่างไม่ว่ากระเบื้องไม่ว่าไม้ไม่ว่าหลังคา ปูนนะครับหรือแม้กระทั่งแรงงานที่มาช่วยทำนะครับก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่ยังรักกันอยู่ให้ความช่วยเหลือ แม้แต่เจ้าของที่นะครับที่เราจะมาทำบ้านตรงเนี้ย จากที่ต้องวางหน้าดิน หลักหมื่นนะครับ แล้วก็ ทำสัญญาเช่าทำอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ค่าเช่าอะไรเนี่ยตอนเนี้ยคือเขาอนุโลมไว้ก่อนเลยเพราะเขารู้ว่าเราเจอผลกระทบมานะครับ เจอผลกระทบของโควิดนี่แหละมานะครับ มาให้ทำมาเป็นรูปเป็นร่างเป็นบ้านหลังนี้ขึ้นมาเนี่ยบอกได้เลยว่า พรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับพี่น้องนะครับที่มาช่วยกันทำทั้งทำทั้งช่วยเรื่องเงินเรื่องอุปกรณ์ต่างๆนะครับ วัสดุต่างๆเนี่ยที่เห็นนี้คือ มีแต่พรรคพวกเพื่อนฝูงช่วยกันมานะครับน้อยมากที่ ผมจะได้ซื้อเองเพราะว่าผมไม่มีรายได้อะไรเลยจริงๆแล้วก็ไม่มีเงินเลยในช่วงนั้นที่ทำขึ้นมา จนบางคนก็ยังพูดว่าเฮ้ยไม่มีเงินสักบาทแล้วจะทำเป็นบ้านได้ไงแล้วบอกจะทำบ้านจะทำบ้านได้ไง นะครับแต่สุดท้ายมันก็ขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้แหละครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับปัจจุบันผมไม่มีรายได้อะไรเลย นะครับบอกได้เลยว่าไม่มีรายได้ จะมีรายได้ก็ต่อเมื่อมีคนเรียกใช้บริการเรียกรถไปส่งนู่นนี่บ้าง ครับ เรื่องรายได้นะครับปัจจุบันนี้ก็อยู่กับแฟนกัน2คนอยู่เพราะว่าลูกๆเขาก็ไปขายของอยู่หน้ารามกันนะครับ ส่วนแฟนตอนนี้ก็ยังโชคดีมี เพื่อนๆกันเนี่ยแนะนำให้ไปทำงานขายของที่ตลาดยังพอมีรายได้ได้กินอยู่เป็นวันๆอยู่ ส่วนผมเองก็ยังรับนะครับงานเนี่ยไม่ใช่ไม่รับนะครับรถตู้นะครับยังมีอยู่นะครับ ใครจะใช้บริการนะครับก็ยังมาได้นะครับติดต่อมาได้ รายได้ของผมก็จะมีจากการอย่างนี้นะครับมีพรรคพวกเพื่อนฝูงบ้างเรียกไปทำงานช่วยทำนู่นนี่นั่นหรือขับรถหรืออะไรต่างๆครับแต่มันนานๆทีนานๆครั้งจะมี ผมเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่บ้านนะครับอยู่ที่บ้านนี้จริงๆนะครับ ทำกอกๆแกะๆไปนะครับปลูกต้นไม้บ้างทำรั้วทำอะไรบ้างนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ใครที่อยากจะใช้บริการรถตู้ผมนะครับก็สามารถติดต่อโทรมาได้ครับ 098 893 8978 นะครับหรือ add ไลน์มาก็ได้ครับ add ไลน์มาที่ ID ไลน์นะครับ DJ แล้วก็ dot นะครับ ทองพูนนะครับ TONGPOON ครับ สามารถ add เข้ามาได้เลยนะครับใช้บริการได้เลยในช่วงนี้ ให้เท่าไหร่ก็เอาก็ไปครับขอให้ได้กินข้าวนะครับหรือว่ามีรายได้เข้ามาในครอบครัวนิดนึงเท่านั้น ไปครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มาให้ความช่วยเหลือทุกคนทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ ในช่วงโรคระบาดนี้นะครับทุกท่านก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ การ์ดอย่าตกนะครับแมสนะครับใส่นะครับแล้วก็พวกสมุนไพรพวกอะไรต่างๆที่สามารถรักษาสุขภาพตัวเองได้นะครับทานนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีครับขอให้ทุกคนปลอดโรคและปลอดภัยครับขอบคุณครับ